เนยนิวคิม โอ้โห อันนี้คือ อี พี สองใช่ไหม ไหนดูดิเอ้าโหมันมันใหญ่มากเลยอะ
ยาวด้วย
ยาวมากเลยอะ
นี่ทำเรือสองอัน
อ๋อ อันนี้อันเล็กเหรอลูก
ได้
อันนี้อันเล็กอันใหญ่ไหนของคิมล่ะ โอ้โห คิม
เครื่องบิน
เป็นเครื่องบินเหรอ โอ้เอาหัวหัวหลุดหัวหลุด โอ้เก่งมากเลยนะ ห่างไกลโทรศัพท์นะเวลาเราไม่เล่นเลโก้เนาะ ไม่ต้องไปติดจอมือถือ อืม ไหนของพี่เนย โอ้โห ต่อเหมือนในรูปในกระดาษเลยใช่ไหมลูก โหป้อมปราการสวยมากเลย เหมือนมากเลยนะเนี่ย ดูสิ โอ้เหมือนมากเลยอ่ะ มีปืนใหญ่ด้วย โอ้โห จินตนาการเก่งมากเลยเนย โอ้โห มีต้นไม้ด้วย
มันไม่ใช่ปืนใหญ่
เหรอ มันคืออะไรลูก อือหือ นี่
กล้องวงจรปิดหรือเปล่า
เห็นไหม อันนี้เป็นทางขึ้นด้วย
หนูมีจุกด้วย
เห็นมีกระจกด้วยเนี่ย เห็นไหมกระจกอะ
มีจุก
ไหนดูกระจกดิดู โอ้ เก่ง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 
อันนี้คือว่า
อ๋อ นี่คือบ้าน อืม สวยมากเลย ดูพี่เนยเขาต่อเด็
เนี่ย
โอ้โห ซื้อมา โอ้โห เยอะมากเลยเนี่ย กี่ชิ้นเนี่ย พันห้าร้อยชิ้นเลยเหรอ โอ้โห เก่ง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  ต่อกันเก่งมาก โอเค ต่อเสร็จแล้วก็ไปกินข้าวกันนะ โอเค งั้นโอเค บ๊ายบายก่อน บ๊ายบาย
ฝากกดติดตามด้วยนะคะ บ๊ายบาย